สวัสดีครับ Box 16 Music พาเข้าดูงานอีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้เป็นกีตาร์โปร่ง เข้ามาทำการเปลี่ยนสาย setup นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมี preface คือจะเคลียร์ balance ให้ใหม่นะครับ เสียงมันอุดอุดอู้อู้นะครับ เวลาออกที่ preamp เขาเป็นรุ่นนี้นะครับ ใส่ถ่าน 3 โวลต์นะครับ 2 ก้อน ตรงนี้ การที่เขาใส่ถ่านแบบนี้แรงดันสัญญาณนะครับ พูดถึงแรงดันสัญญาณขาออกเนี่ย จะน้อยกว่า 9 โวลต์นะครับ เพราะฉะนั้น แอมป์ system ที่ใช้ระบบที่ใช้เนี่ย ต้องค่อนข้างจะดีนะครับ มันจะได้ขับคุณภาพเสียงที่ดี แต่ถ้าการต้องการเสียงที่เข้ม ต้องการเสียงที่ดังนะครับ ให้ไปใช้ preamp ที่มันใช้ถ่าน 9 โวลต์นะครับ 9 โวลต์แบบพวกนี้นะครับ ถ่านก้อนสี่เหลี่ยมๆแบบนี้ พวกนี้จะมีแรงขับที่ดี มีสัญญาณภาค output ที่ค่อนข้างจะดีนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย เวลาวิ่งไปเข้าที่อุปกรณ์ชิ้นต่อไปก็ต้องดูให้เหมาะสมด้วยนะครับ อย่างเช่นถ้าเราไปเข้ามิกเซอร์ เราก็ต้องมีเครื่องเปลี่ยนสัญญาณให้มัน impedance ให้มันตรงนะครับ อย่างเช่นมี DI box มี preamp ที่มันเหมาะสมนะครับ เพื่อการใช้งานที่ดี แต่ว่าหลักใหญ่ใจความของเขาเนี่ยกีตาร์ที่ติด acoustic preamp พวกนี้นะครับ เวลานำไปใช้งานเนี่ย ควรจะไปเล่นกับแอมป์อะคูสติกนะครับ เป็นตู้แอมป์อะคูสติกนะครับ พวกนั้นจะให้ความถี่ให้เสียงที่ดี แอมป์อะคูสติกจริงๆเนี่ยเขาจะมีลำโพงที่เป็นดอก tweeter ขับเฉพาะย่านเสียงแหลมนะครับ แล้วก็ขับย่านกลางเบสเขาก็จะมีต่างหากของเขาไป จะให้เสียงที่ครบให้เสียงที่สมบูรณ์กว่า ก็ลองไปเลือกใช้งานดูนะครับ เดี๋ยวมาดู action กีตาร์ตัวนี้นิดนึงนะครับ ก่อนการทำงานดู action นะครับ action มันเลย action ให้ดูที่ตัวนี้นะครับ เนี่ยเป็นการวัดการทำงาน เป็นการวัดค่า action action เนี่ยมันเลยไม้บรรทัดไปแล้วนะครับ มันเลยค่าการวัดไปแล้ว ถ้ามองด้วยสายตาเนี่ย มันก็จะเป็นที่จุด16 .16 นิ้ว .16 นิ้วนี่มันสูงมากนะครับ เพราะปกติทาง shop set กันถ้าเป็นกีตาร์พวกนี้ก็ 0.8 0.9 ประมาณนี้ครับ 0.08 0.09 นะครับ เดี๋ยวชุดสายล่างนะครับ ชุดสายล่างอยู่ที่ .13 ประมาณนี้นะครับ ถือว่าสูงไปนะครับ action นี้มันเป็น action ที่เรียกว่าไม่ได้ทำเลยแล้วครับ แบบนี้ แล้วก็จะมีตัว fret นะครับ ที่มองๆ เดี๋ยวทาง shop จะลองดูนะครับ ว่าจะเคลียร์ตรงไหนได้บ้าง อาจจะเคลียร์เรื่อง fret อาจจะขัด fret ให้ แล้วก็เปลี่ยนสาย สายตัวนี้จะใช้เป็น Elixir เบอร์ 11 นะครับ พอดีทางเจ้าของขอมาเป็นเบอร์ 11 นะครับ เป็น Elixir Elixir เป็นสายเคลือบนะครับ สายเคลือบกันสนิม เขา Elixir นี่เขาจะมีทั้งสองเขาจะมีทั้งหมด 2 รุ่น ถ้าเป็นรุ่นที่พวกเราใช้กันอยู่ประมาณนี้นะครับ เอาแค่ 2 แบบก็พอ แบบ สองชนิดของสายก็เป็นชนิดหนึ่ง80 20 บอนตัวนี้สีมันจะออกเป็นสีตัวสายนะครับ มันจะออกเป็นสีทองเหลือง ทองเหลืองแบบสว่างๆเลย สีเหลืองๆเลย อีกอันนึงเป็น phosphor bronze นะครับ phosphor bronze เนี่ยจะออกเป็นสีทองแดง เป็นเนื้อออกสี เป็นสีทองแดงอม เป็นเนื้อทองเหลืองอมส้มๆเลยครับพวกนั้นจะให้เสียงที่อุ่น ให้เสียงที่ค่อนข้างละมุนนะครับ ราคา 2 อันนี้ก็จะต่างกันอยู่ 50 บาท ก็ลองเลือกใช้งานดูนะครับ ดีทั้ง 2 แบบ ก็จะมีเคลือบบางเป็นนาโน เคลือบหนาจะเป็น โพลีนะครับ สายตัวนี้ที่ลงมามันไม่ใช่สายเคลือบ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะแก้ไขให้ เดี๋ยวจะลองพิจารณาดูครับว่าจะแก้ตรงไหนได้บ้าง ก็จะอาจจะมีขัด fret ด้วยเพิ่มด้วย เดี๋ยว balance เดี๋ยวมาเช็คดูอีกทีนะครับ ตอนที่ระหว่างรื้องานซ่อมนะครับ ระหว่างที่ต้อง ถอดตัว saddle ขึ้นมาเดี๋ยวดูให้นะครับ สะพานสายก็ยังติดแน่นอยู่นะครับ ยามาฮ่ารุ่นนี้เขาเพิ่ม แรงยึดเกาะ เพิ่มพื้นที่ area นะครับ ในการยึดเกาะไม้หน้าเข้ามาอีกโดยการทำสะพานช่วงนี้ให้มันใหญ่ ไม้เป็นไม้แท้นะครับ spruce แท้ นี่นะครับไม้แท้ ไม้แท้เนี่ยดูเนี่ย เสี้ยนไม้นะครับ ลายเส้นนะมันจะวิ่งลงไปข้างล่างเลยครับ แต่ถ้าลามิเนตมันจะขาดตอน ก็ลองค่อยๆฝึกดูนะครับ